ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน <coughs> วันนี้เราก็ มาอยู่กันครับกับเจ้าคุณปู่นะฮะ พี ซี ร้อยยี่สิบขีดหนึ่งครับ วันนี้ก็กับภารกิจครับ จะปลุกคุณปู่ให้คืนชีพหนุ่มๆอีกครั้ง นะครับ กับทีมงาน วัยรุ่นของเรา นี่ก็น้ำมันโซล่าเติมแล้วครับโซล่าถึงขนาดต้องใส่ถังกรอกเอาเลยนะครับผมของแท้เขาต้องใส่ถังกรอกครับต่อตรงนะฮะแล้วก็เติมน้ำไปแล้ว ครับไล่น้ำมันครับเบิ่งทีละ น้ำมันจึงนองกันเลยทีเดียวเชียว นะครับ อยู่กับทีมงานวัยรุ่น หัวใจว้าวุ่นนะฮะ เอาเอาตัด หมดแล้วหมดแล้ว เฮ้ย ไอ้ ขาขา อย่าพลาดขยับดิ โอเคเดี๋ยวถอนเลย ไอ้ยา ดูคุณปู่ของเรา เอาแบตออกแบตออก นี่ครับ พี ซี ร้อยยี่สิบขีดหนึ่งครับ นี่ รุ่นนี้จะดังในงานคีบไม้ โอ้พี่แผงมันเงียบเลย ไปเอาถอยเลยถอยเลยเอา เร่งเครื่องหน่อยเร่งเครื่องเนี้ย เร่งเครื่องเนี้ย อีก เออโอ้ มาเลยมาเลย อียา แต่แต่แต่ โอโต้เห็นงานวะโอโต้เห็นงานวะ ระบบโอโต้เห็นงานใช่ปะ เอาแล้ว จบไปหนึ่งผลงานเพลง ไปได้ปะพี่น้องมาหอดบ้านซ้ำไม่ถึงบ้านกันเลยทีเดียวเชียว สายแตก เสียดายเสียดาย เสียดายใช้ตัวเดินได้เนี่ย เอ้ย สายตัวเดินครับ โอ้ยใครดีแน่ดีแน่อยู่สายบนให้สายบน สายบนสายบนเดี๋ยวเดี๋ยวดิ สายนี่สายนี่แปดสามหกมาไอ้น้อง โมฮาซ้ำสายแตก สายแตก ว่าเหตุบาปที่ข้าไปรุ่นขนาด
ต้องพายอยู่ป่ะเนี่ย พักไว้ก่อนบ่หรือจังไหน
เอาเลย เอาเอาไปสายมาสายไม่ต้องสายไป
สายแตกเด้อพี่น้องบัดนี้
สบายแห้งดีขนาดเดิน แห้งดี
แต่ว่าแรงดีนะคะไม่มีย้วย
แรงดี ระยะทางมาประมาณจะเป็นปะ
นี่ค่ะเดินทางไกลมาก
สองสาม
สามสี่ห้าหกห้าห้าเก้าน้องก็สายแตกเลยนะคะ
สี่ ห้าเมตร ห้าเมตร ห้าห้าเมตรต่อหนึ่งเส้น เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาต่อกันเดี๋ยวผมไปหาสายมาใส่ก่อน
ค่ะ บ้างครับสถานการณ์ตอนนี้อัปเดตด้วย
สถานการณ์ตอนนี้คุณปู่เส้นเลือดเส้นเลือดในบักแอลแตกครับผม นะฮะเส้นเลือดที่จะไปเลี้ยงเง่าขาของคุณปู่แตกครับผม กำลัง
ตอนนี้หมอกำลังทำการกู้ชีพอยู่
ครับผมคุณปู่แรงจัด ไอเราก็อายุเยอะ ทีนี้พอเราขยับก็ว้าวุ่นทีนี้สายแตก
ก็ลำบากเลยทีเนี้ย
ก็ลำบากกันทีนี้ลำบากทั้งลูกน้องลำบากทั้งน้องทั้งนุ่ง ไอเราก็อยากจะเป็นหนุ่มอีกครั้ง
โอ้ยแดดเนาะ เอาถ่ายให้หน่อยอ่ะ
ได้แล้ว ขณะนี้ คุณมีความรู้สึกยังไง การถอดสาย
มันถอดยากไปหน่อยนิดนึงเพราะว่าสายคุณปู่เส้นแข็งหมดแล้วครับ
ตัวแห้งดีขนาด อันนี้นี่เลี้ยวได้บอกว่าแห้งตรงๆใช่ไหมถ้าถ้าพลครับบ่เลี้ยวกับสายมาแตกนะพลครับต้องต้องรับผิดชอบ
เขาเขาเห็นว่าคนนะครับแต่ง
พลครับแตก
เราไปจับ
อ่า หลังจากที่ทำการเปลี่ยนสาย ลองดูว่าสตาร์ทแล้วจะเป็นยังไงนะคะ
ครับ
เอาเลย ไปเลยค่ะน้องเชิญเลย นี่หมุนโชว์ตัวซะหน่อยนะคะ ก่อนจะเข้าไปแปลงร่าง
เป็นไงแรงดีไหมแรงดีไหม
อันนี้เราจะทำการแปลงร่างให้ใช่ไหม
ใช่ อันนี้เราจะทำให้คุณปู่เป็นหนุ่มขึ้นมาอีกทีโอ้ยงามเลยงามเลย
นะคะ
สวยนะครับมันสวย โอ้ รุ่นนี้ พูดถึงความหลัง เป็นแม่โครุ่นนี้ได้เท่าเข้ามาคุยกัน
ต้องมีเกินสามสิบปี
โอ้ยอย่าบอกจังสัน
เออ ไม่หมายถึงแมคโครไม่
อ๋อโอเค
หมายถึงรถค่ะ
อ่าโอเค
นะคะ ต้องมีเกินสามสิบปีแน่นอนคันนี้เป็น เอส เค ศูนย์ สี่ นะคะ เอส เค ศูนย์ สี่ เรียกง่ายๆสั้นๆว่าอะไร
เอส เค ศูนย์สี่สาย พี ซี ร้อยสิบรุ่นหนึ่ง
เอาบอก บอกประสิทธิ์นนท์บอกหนูว่า เอส เค ศูนย์ สี่
โดดโดดโดด
เอสเคร้อยยี่สิบ รุ่นหนึ่ง
อันนี้ร้อยสิบรุ่นหนึ่ง
ขอโทษค่ะคุณผู้ชม
นี่นี่นี่เปิด เปิดได้ดู
นี่นี่
อ่าได้เลยนัมเบอร์
พี ซี
พี ซี ร้อยยี่สิบอ่า
เออ ผมมาสู่รุ่นหนึ่งเลย
รุ่นหนึ่ง
พีซี
รุ่นหนึ่งนี้คือรุ่นนี้เนี่ยจะดังในในในเขตใต้เพราะจะไปทำไอ้ตัวคีบยาง
อ่ะ อ๋อ
คีบต้นยางล้มต้นยางเพราะว่าอันนี้เป็นตัวเดินเฟือง
ไม่มีไฟฟ้าเลย
ไม่มีไฟฟ้าเลย อันนี้จะควบคุมด้วยไฮดรอลิกล้วนๆแล้วก็เวลาที่อ่าสวนยางที่อยู่บนเขาน่ะรุ่นนี้มันจะไต่เขาได้ดี
อ่า
นะครับเพราะมันเป็นเฟืองทด เนี่ยรุ่นนี้ เดี๋ยวทำออกมาก็น่าจะ อันนี้ได้ทำแอร์ให้ด้วยเด้ใส่แอร์สายไฮดรอลิกอัดให้ใหม่
เนี่ย ค่ะ
พอลงของเหลวทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อย
ตรงนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะคุณผู้ชม ไม่กลัวไม่ต้องกลัวว่ามันจะบาง
ใช่
เดี๋ยวเราทำการเสริมให้หนาๆเลยนะคะ
ใช่ต้องทำให้ใหม่เลย ออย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 ก็ยังออยก็ยังดีอยู่นะออยยังไม่รั่วแต่หม้อน้ำต้องขับไปล้าง แผงนี่ตัดใหม่ อันนี้ที่มันซึมเนี่ยคือซีลซีล control รั่วนี่ นี่เราต้องเปลี่ยนซีล control
อ่า
นี่ดูเลยงามเลยคุณ
นะคะเดี๋ยววันนี้เราพาดูคร่าวๆกันก่อน
รุ่นนี้รุ่นหายาก
เดี๋ยวถ้าแปลงร่างเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกัน
แต่เก็บจุดด้วย
คิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งไหม
ไม่ถึงหรอกน่าจะมัน
ไม่ถึงใช่ไหม
ห้าวัน แล้วก็ boom arm เดี๋ยวเราเสริมเออเรามาดู
อ่า
boom arm ก่อนมาดู boom arm ก่อนนะอันนี้จะให้ดูเดิมๆก่อน boom arm นี่ยังไม่ boom arm ยังไม่แตกไม่ร้าวนะ นะครับ นี่คือให้ดู boom arm นะ boom arm นี่ยังไม่แตกไม่ร้าวชัดปะ
ชัด
ชัดไหม
กูว่ามาสวยอ่ะ
boom arm มาสวยครับแต่เราเดี๋ยวผมต้องดามให้นะตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้ต้องดาม นี่ครับอันนี้เดี๋ยวเราต้องดาม
ใช้เหล็กเนาะ
ครับใช้เด็กดามสี่ด้านบนข้างนะฮะ แล้วก็ดามบูมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดามให้นะครับดามให้ดามโคน นี่ดูตัวเดินงาม
เขาเรียกเสริมเสริม
เสริมเสริมเสริม
<laughs>
ตัวเดิน
เดี๋ยวคุณผู้ชมงงอะไรคือดาม
เสริมนะครับเดี๋ยวเราจะเสริมบูมให้ นี่ดูตัวเดินนี่ประกอบก่อน
ค่ะ
สมัยก่อนสมัยก่อนรถเกี่ยวเขาจะมาเอาตัวเดินแบบนี้เขาเรียกว่าตัวเดินสองทีตัวเดินร้อยยี่สิบรุ่นหนึ่ง แล้วตัวเดินแบบนี้นะไปทำรถเกี่ยวสมัยก่อน ทนนะครับพวกนี้เป็นเฟืองเฟืองทดนะฮะแล้วก็แรง เดี๋ยวเราก็เสริม
อ่า
เสริมให้นะครับเสริมให้สวยๆอันไหนที่ว่าเราดูแล้วครับภายในอนาคตเนี่ยมันจะแตกมันจะร้าวหรือว่าอันไหนที่มันไม่สมบูรณ์ที่เราทำให้เรียบร้อยแท็ก
โอเค
เจ็ดสิบเซน
แท็กใหญ่นะนี่มาเป็นใบแท็กใหญ่
นี่ครับ แท็กใหญ่เจ็ดสิบเซน
แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะ ตรงไหนบางตรงไหนไม่ดีเราก็ทำการเปลี่ยนให้
ได้ โรลเลอร์นี่เดี๋ยวจับเปลี่ยนให้ใหม่หมดครับช่วงลงช่วงล่างเช็คให้ใหม่จับพูนให้ท่านเสร็จสับเรียบร้อย
ค่ะ
มีแอร์ครับเดี๋ยวจัดการใส่แอร์ให้นะครับใส่แอร์ติดฟิล์ม
นี่ ครับผม
เดี๋ยวติดไฟส่องสว่างบนหัวเก๋งให้แต่ option เต็มเสริมเฟรมด้วยบ่เสริมเฟรมบ่
เสริมเฟรมอยู่แล้ว
เสริมเฟรมเดี๋ยวเสริมให้ครับเดี๋ยวเสริมให้
rim sprocket ต้องเปลี่ยนไหมเนี่ย
ที่เมื่อกี้นั้นต้องตัดใหม่
ต้องทำใหม่นะคะ โอเคนะคะคุณผู้ชม
สวยสวย
เดี๋ยวอีกไม่ไม่เกินหนึ่งใจรออึดใจรอ เดี๋ยวเรามาดูว่าน้องเขาแปลงร่างออกมาแล้วจะเป็นแบบไหน
แค่แล้ว
นะคะ วันนี้ทุลักทุเลมากกว่าจะได้คลิปนี้ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงเนื่องจากสายไฮดรอลิกแตก
นะเพราะว่าตอนนี้ตอนนี้คุณปู่
ค่ะ
อันนี้เราเรา เราไปปลุกคุณปู่หลังจากที่คุณปู่หลับไหลมานานนะครับ อันนี้ถ้าคมวัสดุนะครับถ้าร้อยยี่สิบนี้จะ roller นี้จะเจ็ดลูก นะครับถ้าเป็นร้อยนี่จะหกลูกนะครับถ้าเป็นอ่ารุ่นหนึ่งรุ่นสองนะครับจำง่ายๆอันนี้ร้อยยี่สิบเต็มนะครับถ้าเกิดท่านใดนะที่สนใจนะครับซื้อไปทำในระบบรับซื้อต้นมาอ่ารับซื้อไม้ยางนะครับแนะนำเลยครับร้อยยี่สิบรุ่นหนึ่ง แข็งแรงทนทานใช้งานง่ายนะครับตัวเดินทนนะครับเดินทั้งวันนะครับแล้วก็ความแรงก็มาตรฐานครับ
โอเคครับผม โอเค
เดี๋ยวเราพบกัน
คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับ